Komatsu พี ซี สี่สิบ เอ็ม อาร์ สอง รุ่น สิบ ครับ ลูกค้าท่านใดมองหาไซส์ สี่ ตันนะครับ ได้รุ่นยอดฮิตแบรนด์ตลาดเลยคันนี้ ห้ามพลาดเลย รถสวยมากครับคันนี้ท่านใดที่มองหารถขุดมีตู้ ออปชั่นครบ แท็กเหล็กใบดัน คันนี้จบได้เลย มาดูเลยนะดีกว่าครับ มุงกีก็สภาพเดิมๆ มุงกีหนาอยู่ครับผมคุณลูกค้า มีที่ยกของด้านหลังได้นะครับ ก็สามารถยกของตรงนี้ได้เลย งานวางท่อ งานขุดประปา งานเคลิ่งต่างๆ ตอบโจทย์การทำงานได้หมดเลยครับ คล่องตัวมาก boom arm ยาวสวย ไม่มีฉีกขาดใดๆเลย สีสันสวยงามเป็นรูปแบบสีเหลือง boom arm ยาวตักขึ้นหกล้อได้แน่นอน สลักก็สวยๆเลยฮะ โลโก้เดิม ใบดันนะครับ มีมาพร้อมเลย ความกว้างของตัวใบดันแล้วก็ล้อแท็กจะอยู่ที่หนึ่งเมตรเก้าสิบห้าเซน ก็ใบแท็กเหล็กยังหนาหนาอยู่เลย ใบดันก็สภาพยังสวยอยู่ใช้งานมาน้อยมากๆคันนี้ เฟรมสวยหนา แท็กหนาทั้งสองข้างเลย ก็ตัวเดินเดิมครับ บอดี้เป็นสีเหลืองทรงกลมมนกระทัดรัดคล่องตัวคุณลูกค้าจะได้ในเรื่องของ ความคล่องแคล่วคล่องตัวในการใช้งานในที่แคบได้ดี แล้วก็ไซส์ สี่สิบ ก็เป็นน้ำหนักที่ไม่มากเกินไป สามารถขึ้นสาลีลักได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้จะมีข้อดีตรงที่สามารถพับบูมสวิงตรงนี้ได้ เวลาลูกค้าขุดในที่แคบสามารถพับคอขุดได้เลย ตู้เก๋งนะครับผมก็สภาพสวยๆ ประตูเป็นแบบสไลด์เปิดด้านข้าง ดีไซน์สวยงามทันสมัย เปิดให้ดูภายในกันเลยครับ control สั่งการด้วยระบบน้ำมันซ้ายขวา คันนี้ ตัวเดินก็บังคับอยู่ทางด้านหน้า หน้าปัดหน้าจออยู่ทางด้านขวามือของคนขับ การใช้งานต่างๆไม่ยุ่งยากครับผม สามารถสลับ control ได้ด้วยตัวนี้ ตัวนี้ก็มีชุดสลับ control มาให้ตรงนี้นะครับ เปิดมาเป็นชุดสลับ control ไม่ว่าจะเป็น control Cat control Komatsu นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้คุณลูกค้า คันนี้ถือว่าคุ้มมากๆ พี ซี สี่สิบ ขนาด สี่ ตัน โลโก้สวย โลโก้ พี ซี สี่สิบ นั่นเอง ท่อไอเสียคันนี้ติดตั้งมาไว้อยู่ทางด้านล่างตัดด้วยสีเทา ฝากระโปรงนะครับ สามารถเปิดได้ทั้งสองข้าง เปิดทางนี้ได้เลย เครื่องเดิม ปั๊มเดิม เครื่องเป็นเครื่องสี่สูบ หัวฉีดระบบไดเรก เครื่องนิ่มนวล ปั๊มไฮดรอลิกเป็นปั๊มนิ้วระบบทำงานไวทำงานคล่อง ตรงนี้ก็เป็นแผงหม้อน้ำต่างๆ สามารถเปิดได้เช่นเดียวกัน เป็น แผงหม้อน้ำแล้วก็ ถังน้ำมันไฮดรอลิก ถังน้ำมันดีเซลอยู่ติดกันเลยฮะ หม้อแบตเตอรี่อยู่ฝั่งนี้หมดเลย ทีนี้ฝามาก็เปิดเป็นถังน้ำมันดีเซล ถังน้ำมันไฮดรอลิก พี ซี สี่สิบ ขนาด สี่ ตัน โซ่สวยทั้งสองข้างเลย ท่านใดมองหาไซส์ สี่ ตัน คันนี้คุ้มมาก ราคาเสนอขายลูกค้าราคาเบามากครับ ขายเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ตัดสินใจซื้อตอนนี้เราแถมจะส่งให้คุณลูกค้าฟรีทันทีทั่วประเทศไทยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม พิกัดอยู่อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี อยากดูรูปภาพ อยากดูวิดีโอการทดลองขับนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลย เราส่งให้คุณลูกค้าได้รับชมกัน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ